สวัสดีค่ะ หัวข้อในวันนี้จะเจาะลึกรายละเอียดเกี่ยวกับเทอม EXW ว่ามีข้อดีและข้อเสียสำหรับผู้ขายและผู้ซื้ออย่างไรบ้าง และการหลีกเลี่ยงปัญหาเกี่ยวกับการซื้อขายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ เทอม EXW คือหนึ่งในเงื่อนไข INCOTERMS หรือการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ซึ่งมีทั้งหมด สิบเอ็ด ประเภทค่ะ สำหรับเทอม EXW ผู้ขายจะรับความเสี่ยงและรับภาระการจัดส่งสินค้าน้อยที่สุด สามารถรับชมรายละเอียดเกี่ยวกับเงื่อนไขแต่ละประเภท ได้จากลิงก์ที่ให้ไว้ข้างล่างนะคะ สำหรับค่าใช้จ่ายและภาระความรับผิดชอบสินค้าในเทอม EXW คือผู้นำเข้าหรือผู้ซื้อจะรับภาระความเสี่ยงและชำระค่าใช้จ่ายทั้งหมด นับตั้งแต่เวลาที่สินค้าได้ถูกส่งมอบหน้าโรงงานผู้ส่งออกจนถึงปลายทางค่ะ เมื่อทางผู้ขายได้ส่งมอบสินค้าขึ้นรถบรรทุกณหน้าโรงงานสินค้าหรือโกดังแล้ว หลังจากนั้นค่าใช้จ่ายต่างๆและความรับผิดชอบทั้งหมดจะตกเป็นของผู้ซื้อสินค้าค่ะ นั่นหมายความว่าผู้ซื้อจะรับผิดชอบค่าขนส่งสินค้าจากต้นทาง รวมถึงการทำพิธีการขาออก ค่าระวางสินค้าทางเรือหรือทางเครื่องบิน การทำพิธีการศุลกากรขาเข้า ค่ารถค่าขนส่งสินค้า จนถึงคลังสินค้าของผู้ซื้อเองค่ะ อย่างไรก็ตาม ผู้ขายจะมีหน้าที่คอยให้ความช่วยเหลือทางด้านเอกสารสำคัญที่เกี่ยวข้อง และให้ข้อมูลกับทางผู้นำเข้าเกี่ยวกับพิธีการศุลกากรนำเข้าสินค้าค่ะ มุมมองของผู้ส่งออกสินค้าสำหรับการส่งสินค้าเทอม EXW สำหรับผู้ส่งออกมีหน้าที่ผลิตสินค้าให้ทันเวลาส่งมอบสินค้าให้แก่ผู้ซื้อ และสิ่งที่สำคัญคือผู้ขายจะต้องให้ความสำคัญกับกระบวนการผลิตค่ะ สำหรับผู้ซื้อหรือผู้นำเข้าสินค้า มีหน้าที่รับผิดชอบขั้นตอนที่เหลือทั้งหมดค่ะ ข้อดีสำหรับผู้ส่งออกในการใช้เทอม EXW การขนส่งสินค้าเทอม EXW จะเหมาะกับการเริ่มทำธุรกิจการส่งสินค้าระหว่างประเทศ หรือการส่งออกสินค้าใหม่ๆ และเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเจ้าของธุรกิจที่ไม่มีประสบการณ์ เนื่องจากอาจจะมีความเสี่ยงและปัจจัยอื่นๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เมื่อจัดส่งไปยังประเทศที่ไม่คุ้นเคยค่ะ ข้อเสียสำหรับผู้ส่งออก หากใช้เงื่อนไข EXW ผู้นำเข้าสินค้าจะมีหน้าที่จัดการเรื่องการขนส่งสินค้าเองทั้งหมด เมื่อได้รับมอบสินค้าที่โรงงานของผู้ส่งออก ดังนั้นผู้ซื้อหรือผู้นำเข้าสินค้าต้องมีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์มาก่อนค่ะ หากทางผู้นำเข้าใช้การขนส่งสินค้าเทอม EXW จะทำให้ผู้ส่งออกไม่สามารถเพิ่มกำไรได้มากกว่าเดิม เพราะไม่สามารถเพิ่มกำไรในการจัดส่งสินค้าได้ค่ะ มุมมองของผู้นำเข้าสำหรับการใช้เทอม EXW ผู้นำเข้าสินค้าจะมีหน้าที่เตรียมการจัดส่งสินค้าในฝั่งประเทศส่งออกสินค้า ดังนั้นในการส่งสินค้าเทอม EXW จะต้องมีประสบการณ์และทราบรายละเอียดต่างๆของสินค้า เพื่อป้องกันความผิดพลาดที่จะตามมาค่ะ ข้อดีสำหรับผู้นำเข้าในการใช้เทอม EXW ผู้นำเข้าสามารถควบคุมการจัดส่งสินค้าและการประกันภัยสินค้าได้ด้วยตนเอง ซึ่งการจัดเตรียมการขนส่งและรับความเสี่ยงต่างๆนี้ อาจทำให้ผู้นำเข้าสามารถเจรจาลดต้นทุนกับทางผู้ขาย ดังนั้นผู้ซื้อจึงสามารถลดต้นทุนต่างๆในการขนส่งได้ค่ะ สำหรับข้อเสียของผู้นำเข้า ผู้นำเข้าสินค้าจะต้องรับภาระความรับผิดชอบในการขนส่งสินค้าทั้งหมด นับตั้งแต่ส่งมอบสินค้าที่หน้าโรงงานของผู้ขาย จนถึงปลายทางของประเทศผู้นำเข้าสินค้า อีกทั้งยังมีหน้าที่ตรวจสอบราคาค่าขนส่งสินค้ากับทาง forwarder ที่มีประสบการณ์ และดำเนินพิธีการศุลกากรในประเทศส่งออกสินค้า หากทาง forwarder ไม่สามารถจัดส่งสินค้าได้ ทางผู้ซื้อจำเป็นต้องหา forwarder เจ้าอื่น หรือหลีกเลี่ยงการใช้เทอม EXW ค่ะ สรุปข้อดีและข้อเสียสำหรับผู้ส่งออกในการใช้เทอม EXW สำหรับข้อดี คือ ผู้ส่งออกสามารถควบคุมกระบวนการผลิตสินค้าได้ด้วยตนเอง ไม่มีภาระในการรับผิดชอบสินค้า และไม่ต้องจัดการเรื่องการขนส่งสินค้าค่ะ สำหรับข้อเสีย คือผู้ส่งออกสินค้าจะไม่สามารถเลือกวิธีการจัดส่งสินค้า และผู้ส่งออกอาจจะไม่สามารถต่อรองเรื่องต้นทุนสินค้าได้ค่ะ สรุปข้อดีและข้อเสียสำหรับผู้นำเข้าในการใช้เทอม EXW ผู้นำเข้าสามารถลดต้นทุนในการนำเข้าสินค้า และสามารถควบคุมเรื่องการขนส่งสินค้าทั้งหมดค่ะ ดังนั้นผู้นำเข้าสามารถเตรียมการขนส่งโลจิสติกส์ทั้งหมด จะทำให้สามารถหลีกเลี่ยงการเพิ่มกำไรของผู้ขายในเรื่องค่าขนส่งได้ค่ะ สำหรับข้อเสีย คือผู้นำเข้าจะมีหน้าที่รับภาระความรับผิดชอบทั้งหมดตลอดการขนส่งสินค้า หากทาง freight forwarder ไม่มีประสบการณ์ อาจจะทำให้ไม่สามารถใช้การขนส่งเทอม EXW ได้ ผู้นำเข้ามีหน้าที่ดูแลสินค้าตลอดการขนส่งสินค้า ดังนั้นจึงต้องเพิ่มการควบคุมเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการขนส่งสินค้าเทอม EXW เราอยากให้ทางผู้ชมได้เข้าใจเกี่ยวกับมุมมองของผู้ส่งออกและผู้นำเข้าสินค้าค่ะ หากคุณกำลังพิจารณาที่จะส่งสินค้าไปยังต่างประเทศ การใช้เงื่อนไข EXW ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถนำไปปรับใช้กับบริษัทของคุณได้ค่ะ เพราะเทอม EXW เป็นเงื่อนไขการขนส่งสินค้าที่สามารถลดภาระความรับผิดชอบสำหรับผู้ส่งออกได้ หรือหากคุณคือผู้นำเข้าสินค้า การเลือกใช้การขนส่งเทอม EXW ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถลดต้นทุนในการนำเข้าสินค้าได้เช่นกันค่ะ ในช่อง YouTube นี้ เราจะอธิบายเกี่ยวกับเงื่อนไขการขนส่งสินค้า และรายละเอียดเกี่ยวกับงานด้านโลจิสติกส์ หากคุณสนใจงานด้านโลจิสติกส์หรือทำงานอยู่ในแวดวงนี้ เรามั่นใจว่าช่อง YouTube ของเราจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม เข้าใจง่าย และสามารถนำไปปรับใช้กับสายงานนี้ได้แน่นอนค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบรายการของเรา ช่วยเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ กดหัวใจ หรือคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ